สนับสนุนโดย Checktour Magazine www.checkyoubeauty.com Index Living Mall
คุณจรินนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญสำหรับการดูแลลูกค้านะคะวิธีการบังคับเรือใบเนี่ยมีวิธีการและเทคนิคยังไงบ้างอะคะ
ครับผม คือง่ายๆลักษณะของการเราขับรถมันก็จะต่างกันคือผมเมื่อไหร่ก็จะไปซ้ายใช่ไหมหมุนซ้ายก็ไปซ้าย
ค่ะ
อันนี้เราดึงซ้ายเรือก็จะเลี้ยวขวา
ค่ะ อ๋อจะกลับด้านกัน
ขวาเลี้ยวซ้าย จะกลับด้านกันครับลักษณะของการใช้พังงาฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวนี้ฮะ สมมติเราปล่อยไว้อย่างนี้
ค่ะ
ปล่อยไว้หมดเรือมันก็จะไม่ค่อยวิ่ง มันก็จะลักษณะเบาๆไปเรื่อยๆถ้าเราดึงปุ๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะ
ค่ะ
คือเราต้องหาลมให้เจอ มันก็จะมีใบ hotel คือไอ้ใบตัวแดงๆริบบิ้นแดงๆด้านหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ที่เราโชว์ให้เห็นว่าลมมันจะปลิวไปทางไหน อันนี้ลมมาทางนี้ละ หัวระวังนะครับ
อ่าเราก็ต้องหลบนิดนึงอย่างงี้
สมมติมาอย่างนี้ปุ๊บ
ค่ะ
เราลักษณะนี้แล้วตัวนี้เราต้องดึงฮะ
ค่ะ
ผม พี่อยากเป็นใช่ไหมครับคุณพี่หญิงเป็นพิธีกรครับ
ค่ะ
ที่ผมจะสอนพี่คือเป็นเด็กเรือ ลักษณะของการปลด
เป็นเด็กเรือ
เป็นการปลดใบจิ๊บ
ปลดใบจิ๊บนะคะต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยวไปด้านนอกฮะ
ดึงเหรอคะ
เพราะเวลาเรือมันจะวิ่งเร็ว ให้เรานั่งเฉยๆแต่ปกติเรา
ค่ะ อ่าฮะ
คุณพี่ผู้หญิงต้องนั่งตรงนี้ฮะนั่งตรงข้ามกับเชือก
อ่าโอเค
เวลาเกิดปัญหาปุ๊บเราสะบัดอย่างนี้ฮะเราจับพี่ปล่อยนะดูผมนะฮะ
โอเคค่ะ
อย่างนี้ฮะแล้วก็ปล่อยไปเลยครับ
อ๋อปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติของเชือก
ฮะ เราดึงล็อกไว้ครับ ดึงเข้าให้เข้าร่องเข้าร่องเข้าร่องตัวสีดำฮะ
ค่ะ
สีดำครับแล้วกดลงครับ มันก็จะล็อกพอดีฮะ
อ๋อค่ะ ไม่ง่ายนะ
ง่ายนะครับเราปล่อยนิดนึงฮะ
<laughs> จริงเหรอ อ่ะปล่อยค่ะ
เนี่ยฮะมันก็จะล็อกแบบนี้ฮะ
อ๋อ
โอเคครับ
เออ คือ
ลักษณะของการเร็ว
ดู
สมมติว่าเรือเร็วมากเราก็ปล่อยใบเมียนใหญ่คลายหน่อยครับเรือ
ค่ะ เรียนนานไหมอะแบบเนี้ย
ก็ผมเรียนอาทิตย์เดียวครับ
โอ้แต่เท่มากเลยอะ
ก็ลักษณะคือปล่อยไป
คนที่มาเที่ยวเกาะหมากส่วนมากก็คือจะมาเล่น
คืออันนี้ก็เพิ่งจะมาสอนครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะตั้งชมรมกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็เราจะไปเรื่อยๆคือเวลาจะทำความแรงก็ดึงใบจิ๊บให้ตึงดึงเทเลอร์ไม่มีอุปกรณ์ทุกชนิดที่เขาจะมีชื่อเรียกของบางชนิดผมก็เพิ่งจะเรียนผมก็จำไม่ค่อยจะได้ด้วย
ค่ะ เขาเรียกว่าเรือใหม่แต่ผู้ขับใหม่กว่า
ครับผม <laughs>
<laughs> นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันชิลมากเลยนะอากาศดีเวลาที่ในช่วงของเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะปิดกี่โมงคะ
ครับ ครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะให้หยุดกี่โมงเพราะผมปกติแล้วผมจะเล่นกันถึง6 โมงครับ 5 โมงถึง6 โมง
อ๋อ เหมือนดูพระอาทิตย์ตกในเวลาที่เราล่องเรือใบอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ครับผม
โอ้ยโรแมนติกอ่ะ
สมมติเรือมันเร็วมาก
อ่าฮะ
หน้าที่ของเด็กเรือ
ค่ะ
มันจะมีอย่างหนึ่งคือไต่เขาจะบอกว่าในเรือเขาจะบอกว่าให้ปลดจิ๊บคือพี่สะบัดเชือกขึ้นเลยครับ
อ่า
แล้วปล่อยไปนิดนึงแล้วดึงขึ้นมา
ไอ้ยะ
ระวังหัวด้วยนะครับ
เอ้ย <laughs> อ๋อแบบนี้
นะ
ค่ะ
ตัวนี้ลักษณะคือปิดตาลมเราปล่อยเลยครับปิดตาลมคือเรือจะไม่วิ่งคือลักษณะของเรือที่สะพานบังลมเราหมด
อืม อืมจริงๆก็ถือว่ามีขั้นตอนและวิธีการแต่ว่าจะให้ปลอดภัยก็ต้องทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวต้องรอลมตรงนี้ก่อนนะฮะ
ชิลชิล โอ้ยดูสิเรือเต็มเลยอ่ะ สวยเนอะเวลาแล่นรวมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ปกติกันพวกผมจะเล่นออกข้างนอกกันครับ
อ๋อไปไกลเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าไป เล่นลมแรงๆมันก็จะมีลักษณะของการโหนมันก็จะยกข้างหนึ่งอีกข้างก็จะจมอะไรแบบลักษณะนี้ก็มีการโหนก็จะมีคนใส่ชุดโหนอยู่ครับ
อืม อืมแต่คนไทยก็เริ่มนิยมมาเล่นเรือใบกันเยอะเนาะ
เริ่มครับเพราะว่าเป็นอะไรที่เล่นง่ายครับ
อืม
แต่อันนี้ต้นทุนในการซื้อมีมันแพงนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นี่เราเริ่มเคี่ยวแล้วครับ
อ่าลมมาลมมา
ลมช่วงนี้มันก็จะเป็นลมแรงลมเบามันก็จะกระโชกไปเรื่อยๆเวลากินหนักๆปุ๊บเรือมันจะเอียงข้างนี้จะยกข้างนี้จะยกขึ้นเลยครับข้างนู้น
อืม อืม
จะจมฮะ ลักษณะ เร็วที่สุดคือเรือใกล้จะจมฮะ
ค่ะ เร็วที่สุดเหรอคะ
ครับเพราะว่าความเร็วปุ๊บมันก็จะกดทางด้านหัวลงไปมิดเรื่อยๆครับเราต้อง
เราต้องทำยังไงคะ อืม
คอยสังเกตทางด้านหัวตัวนู้นคือหน้าที่เด็กเรือคือปลดจิ๊บก็ดึงจิ๊บฮะแล้ว
แล้วปกติมีเจ้าหน้าที่ขึ้นเรือกับลูกค้าในกี่ท่านคะ
ก็ปกติด้วยความที่เราอยากให้คนอื่นเป็นด้วย
ค่ะ
เราก็มีในเรือแค่คนเดียวครับ ถ้าต้องการความปลอดภัย
อ๋อ
safety ก็จะมีเด็กเรือคอยปลดจิ๊บอีกคนหนึ่ง
อ๋อเนี่ยตอนเนี้ยลมมันดึงความรู้สึกคือเชือกตึงแล้วเราก็ต้อง
ครับผมเราล็อกไว้นิดนึงล็อกไว้ครับ
ล็อกไว้ล็อก อ๋อวิล็อกเป็นแล้วอ่ะ
อันนี้เราไม่ทำความเร็วเราไปช้าๆเราไปช้าๆ
อ่า
นะฮะมันก็จะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อื
ฮะ
ม สนุกอ่ะ <laughs> พี่บอกจะเสียงดังทำไม
<laughs> ครับผม
แต่ดีเนาะอากาศดีมากเลยอะค่ะ
เพราะว่าในการลักษณะมันก็จะมีในการมอง hotel มองลมทิศทางลมมันก็จะมีพวก
ค่ะ hotel นี่ไม่ใช่โรงแรมนะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวริบบิ้นนะเขาเรียกว่าคำว่า hotel ครับ
อ๋อเหรอ
มีอยู่3อย่างคือเราจำได้คือสามารถเรียนได้คือ
ค่ะ
beat lead run
อื
beat คือลักษณะของการตามลม
ม ตามลมค่ะ
ข้างลมฮะให้ลมตี45องศา
ค่ะ ค่ะ
ส่วน beat นี่คือ ขาลมอัด ประมาณข้างหลังเราครับ
ค่ะ
45เหมือนกันทางด้านหลัง
ค่ะแล้วรันก็วิ่ง
run ปุ๊บ คือลักษณะการตามลม run ตามลมเราต้องปล่อย
อ๋ออุ้ยนี่มันเร็วเนอะนี่เร็วแล้วเนอะ
เริ่มเร็วครับปล่อยไปจิ๊บฮะ
ปล่อยปล่อยเหรอคะโอ้ย
ปล่อยปุ๊บเห็นนะเราปล่อยปุ๊บหัวเรือก็จะยกขึ้นมันก็จะช้าลงนิดนึง
อ๋อ หนุกอ่ะแต่จริงๆการ
ขยับขึ้นมานิดนึงฮะเพราะว่าเราในการนั่งหนึ่งเราต้องให้มัน
ค่ะ
balance พอดีเพราะเรานั่งท้ายมากลมตีมากๆหัวจะเหินกลับมาเลยครับ
อืม
ตีกลับมาข้างหน้าเราเลยฮะ
จริงๆการที่เราบังคับเรือใบแบบนี้มันสร้างให้เรามีสมาธิเนาะเพราะเราต้องคอยดูแรงลมตลอดเวลาแล้วตอนนี้เริ่มเร็วเริ่มปล่อยใบอีก
ครับผม ครับผม
อ๋อโอเคมันก็จะละ
อันนี้ผมลักษณะของการผมจะแท็กนะเดี๋ยวผมจะให้คุณพี่ผู้หญิงหมอบแล้วไปทางด้านนู้นเลยนะครับ
ค่ะ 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 เหมือนแบบประมาณว่าจะออกสมรภูมิรบอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วมือถืออยู่ต้องล็อกไหมคะ
ครับผม
ล็อกไหมคะ
ล็อกไว้อย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวผมบอกให้ปลดครับ
ล็อกแล้วค่ะ โอเค ปลดนี่คือปลดเชือกใช่ไหมคะ
สะบัดเชือกครับระวังหัวด้วยนะครับ
ปลดไหมคะ
ปลดเลยครับ
ปลดนะคะโอเคหมอบค่ะหมอบค่ะ
สะบัดแรงหมอบครับหมอบเลยครับ หมอบแล้วเดินไปทางมุมเลยครับ
โอเคไหมคะ
มุมเลยครับ
เหมือนแบบอารมณ์มาชิลกับแฟนสองคนอะไรอย่างเงี้ย